อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ อยู่กับผมช่องรถดำสวยๆจารัตครับ วันนี้พามาดู การติดฟิล์มครับ Hi-Kool Black Carbon ครับ วันนี้เอา Ford Ranger 4 ประตูมาครับ มาติดฟิล์ม ประตูสีด้านครับ หน้าหลังไม่ปิดครับ ปิดแค่ประตูสีด้าน เดี๋ยวไปดูช่างเขาทำแบบไหน ขั้นตอน
แล้วผมเหยียบดาวด้วย
ไม่ได้เนาะ
ผมมือเปิดนะ หลบเลย
สวัสดีช่างพัด
ครับ
เป็นไงแกะยากไหม
ของพี่ไม่เท่าไหร่
ใช่ไหม รุ่นไหนแกะยากสุด
เหรียญมีฟอร์ดกับมาได้
นี่นะ
ครับ
เอา
ถ้าเกมเป็นหัก
โอ้
ครับ
คงครับ
แกะไม่เป็นหักนะครับ
เอาหกเหลี่ยมให้เลย
เจดาว
โอ้แผงนี้ต้องแกะออกมาเลยเหรอ
แก งั้นตีไม่สวย
ติดไม่สวยเนาะ
ครับ
เสียเวลากับแกะตัวนี้แหละเนาะ
ครับ ใช่
เก็บ
อะไรอะไร
โอ้พวกนี้เป็นไฟเบอร์หมดเลย
ไฟเบอร์
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นครับ
สามตัว
ดูเอาครับนี่
โยกอย่างนี้
อุปกรณ์กิฟ
ตัวยาวเลยเปียกยาว
โอ้ลูกกับ บ้า
นะ
ฟิต
ก่อนนะ
เออ
โอ้ยสุดยอดครับ
โคตรแน่นเลยกิ๊บ ไม่มีอะไรเล่น
ต้องจับประตูคนหนึ่งไอ้ดึง
บอก
ครับ
ไม่มีอะไรเล่นกับรุ่นอื่นเนาะ
อืม
ดูเป็นสีบ้าน
เปียกยาวเหรอ
โอ้
ยืดเลยดิ รุ่นนี้เป็นกิฟลักษณะเหมือนกิฟสองชั้น
นี่
อันยาวอ่ะ
แต่เครื่องเสียงเขาดีเนาะ
ครับ
ฟอร์ดเนี่ยนิ่มดี โอ้นี่แกะออกมาแล้วครับ มาดูครับฝั่งนี้ อ๋อ
งานมันจะดีอยู่ครับมันจะทำมาให้
ใช่ไหม
เรียบร้อยครับถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะเป็น พลาสติกไอเป็นถุงยางเฉยๆพี่แปะไหมครับ
เหรอ นี่ติดโฟมให้อย่างดีเลยเนาะ
ใช่มันจะช่วยซับเสียงมันจะได้ทำให้เงียบครับ
ไม่มีอะไรครับแค่นี้แหละ เครื่องเสียงเขาดังนิ่มจริงๆฟอร์ดเนี่ย ไอ้นี่ผ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ฝุ่นไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเราล่ะ
ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
ถ้าลองง่ายๆชั่วโมงเดียวก็เสร็จ
อ๋อ ถ้าแกะอันนี้ง่ายใช่ไหม
งั้นถ้าฟิล์มอันนี้มันลอกง่ายก็แป๊บเดียว
อ๋อถ้ามันลอกง่ายใช่ไหม
ใช่
ขึ้นอยู่กับฟิล์ม มันคงไม่ยากละมั้งเพราะมันไม่ค่อยนานเท่าไหร่
ครับ
กี่ปีรถคันนี้น่าจะห้าปี6 ปีนี่แหละ 5 ปี
ไม่ต้องที่นั้นก็พอ แล้วก็ดันขึ้นเลย แกะง่าย หรือพี่เลยฝัง ตัดทิ้ง
ทำไมนั่นรื้อคล่องจังเลยนะ
มันลื้อบ่อยครับ
ใช่ไหม โอ้
ขาลื้อ
คารื้อเลย
ประกอบไม่ได้
นี่แสดงว่าชอบรื้อครับ รื้ออย่างเดียว แต่ว่าประกอบไม่เป็นบ่ <laughs>
ไม่ได้เลยนะ
รื้อมากี่รุ่นแล้วนี่ ฮะ เคยรื้อมากี่รุ่นแล้ว
เกือบทุกรุ่นแล้วครับ
ดีแม็กตัวใหม่รื้อยัง
รื้อหมดนะครับ
โอ้ง่ายไหม
ก็ง่ายอยู่ครับ เดี๋ยวเรา
หนาว
ตัวไหนง่ายสุดหรือง่ายสุดรุ่นไหน
ดีแม็กตัวเก่าครับ
ดีแม็กตัวเก่า
มีไม่กี่รถ
อ๋อ
วีโก้ก็ง่ายเลย
วิโก้ก็ง่าย
แบบนี้เลย กับมาสด้า
ฮะ
ถอดกับมาสด้าครับหรืออยาก
นี่
ครับ
เก็บมันแข็ง ช่างพัดวัดฟิล์มแล้ว เดี๋ยวพาไปดูฟิล์มครับ พามาดูฟิล์มหน่อย ตัวนี้ป่ะ
ครับ
เนี่ย
ครับ
Black Carbon โอ้ พอมันติดเสร็จมันจะออกสีดำด้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ อยู่นี่ส่วนมากมีแต่ Hi-Kool เลยเนาะ
ครับผมทำให้ครูเยอะอีก7-8
เอาถ้าฟิล์มดำธรรมดาติดหน้าเต็มเท่าไหร่6 ล้อ ดำธรรมดา
ดำเหรอครับ ดำถ้าธรรมดาติด กันหน้าส่วนใหญ่มองยากเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานในขั้นขาวมันไปติดมาเด
นี่
ติดน่าจะธรรมดาไม่เห็นมียี่ห้อเลย
ครับ
สีดำ
เห็นก็ถามผมอยู่ครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่
ฟิล์มธรรมดานะ
ผมไม่จะใส่ประหลอด ใส่จี้ก็ไม่ให้ใส่ด้วย
นี่
ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวได้คุยกัน ก็แบบแกบอกเอาใส่แต่พัดลมแอร์ไป
มาสเตอร์นี่รอง Hi-Kool ป่ะ
บริษัทเดียวกันครับแต่เป็นตัวรอง
อ๋อ
ครับ
สัตว์เดียวกัน
บริษัทนำเข้าบริษัทเดียวกัน
ไม่เห็นมีลามิน่าเลยอยู่นี่
แล้วไม่เอาอีกเลย ขีดครับมันตอนนั้นคือมีเคลมไม่ได้
อ๋อ
ครับ
ยังไม่ได้
ขาดทุนเลยครับตอนนั้นใช้ลามิน่าขาดทุน
ใช่ไหม
ครับ เสียมันเคลมไม่ได้
นี่การวัดก็สำคัญเนาะเนี่ย
ครับ
วัดตัดเนี่ย อู้ เหมือนมันหนาเหมือนกันเนาะ
นะครับ
อันนี้ตัดเป็นบานเป็นบานป่ะ สองบานป่ะนี่
2 บาท
เขาไม่ทำมาแบบพอดีพอดีเนาะ
ไม่หรอกครับ
เศษเยอะไหม
ต้องทำให้พอดีครับถ้าไม่งั้น เข้าเนื้อตัวเองอะครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออยู่กับเราวัดด้วย
อยู่กับเราวัดครับ
วัดตัด ไม่เป็นก็เศษเนาะ
ครับ ถึงเวลาติดแผ่นสองแผ่นมันถึงราคาคนละแบบครับเพราะว่ามันมาเป็นม้วนใหญ่
อืม อืม
ครับ
แต่ตอนนี้คือ เต็มหน้าเต็มกระจกใช่ไหมเนี่ย กระจกหน้าน่ะ6 ล้อเรือไหม
หกล้อต้องตัดขึ้นครับไม่พอ
อ๋อไม่พอ
เพราะว่าความกว้างมันพวกนี้แค่60
ต้องตัด
นิ้ว
นี่
ใช่
แล้วก็เศษพวกนี้ใช่ไหม
เศษคือถ้าหกล้อมันก็จะ30 กว่า
อืม
ที่เหลือมันก็ส่วนใหญ่มันจะเอาติดได้แค่ประตูครับ
อ๋อได้ประตูแล้วก็แคป6 ล้อเนาะ
ใช่ครับ
ไป
ส่วนใหญ่ถ้าตัดแยกมันจะเป็น ติดแยกมันก็เป็นอีกราคาหนึ่งเพราะว่าฟิล์มผมมันจะเป็นเศษ
อืม อืม
ครับ
ตัวนี้ได้2 บานใช่ไหมนี่
อันนี้ได้2 บาท
ตัวนี้ได้2 บาน ที่ตัดออกมาเนี่ย เดี๋ยวรอดูครับว่าจะดำแค่ไหนครับ หน้าเต็มอ่ะ
ครับ ครับ
เสียงเนาะ
เสียงเสีย
เสียงเสียนั่นแหละ
ต้องดูรุ่นเลยครับว่ารุ่นไหนมันเป่าลง
อืม
ครับ
โอ้ถ้าติดเสียล่ะทำไงอ่ะ
เสียเข้าเนื้อครับ ครับ
ครั้งหนึ่งขาดทุนไหม
นะครับ
ติดเสียครั้งหนึ่งอ่ะ
ถ้า10 ล้อขาด
โอ้
ครับ ต้องเอาให้ได้เลย แต่ส่วนใหญ่ไม่ลงมีรุ่นเดียวครับเดก้าไม่ลง
ดิก้า
ครับ
ติดยาก
ใช่ว่าฟิล์มพวกนี้มันหนาเลยครับ
อืม
ติดยาก
นั่นก็ยากดิฮีโน่ ยากไหม
ฮีโน่พอได้ครับ
บ่
ฮีโน่พอฝืนลงได้ แต่เดก้าฟิล์ม มันจะสุดก่อนเป่าแบบมันหดจนสุดแล้วครับ ไม่ได้ถ้าฟิล์ม หนาๆติดไม่ค่อยลงครับ
ติดง่ายๆก็มีกระบะนี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
ประตู บานประตูติดง่าย เรียบร้อยครับได้แล้ว4 บานครบ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อครับ ทำการลอกแล้วข้างนอก
ขาดนะ 3M มันบางเลย
อ้วน
บาง
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมฉีกขาดเลยอ่ะ
มันหลุดเป็นสองชิ้นนะ
อ้วน 3M ไหม
มันบางอยู่
ง่ายอยู่ลอกง่ายอยู่ ดึงค่อยๆ ค่อยๆดึง
เอาได้
เดี๋ยวค่อยๆมันเป็นสองชั้นเนี่ยเหรอ เป็นสองชั้นทุกยี่ห้อเหรอ
ไม่ครับมันอยู่
ฮะ
มันไม่
ถือว่าลอกง่ายไหม
ง่ายครับ
ยากเหรอ
ถ้าบางทีมันโลก เราลอกทีเดียวออกหมดเลย
บอ
เป็นแผ่นใหญ่เนี่ยอันนี้มันต้องเป็นแผ่นเล็กๆ
นี่มัน หมดสภาพแล้วเนาะ โอ้ใสแจ๋วทีนี้ <coughs> ก็ต้องทำความสะอาดครับทีนี้ เอาสำหรับใครที่สนใจอยากติดฟิล์มก็นี่ครับมาได้เลย พัดเอซาวนู่นแหละ เส้น นี่ครับ เส้นนิคมดงรักครับ ตลาดนิคมดงรัก เอก็ มีทั้งเอมีทั้งเครื่องเสียงมีทั้งติดฟิล์มครับ
มาไม่ต้องเอาแต่ประตู
ราคากันเองครับ นี่ เจ้าของก็คุยสบายครับเป็นกันเองครับ นมไฟแรง อายุเท่าไหร่แล้วชาฟัด
ผม32
32
ครับ
โอ้
แข็งครับเกาเก่าแข็ง
นี่
ลอกยากครับ
รอยาว
ก็เป็นฟิล์มถูกมันหลุดไง
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่คิดว่า 3M ไหม นะ ต้องลอกไอ้นี่ออกทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับต้องทำความสะอาดมันก่อน ครับ มานานตอนนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นานตอนขูดกาวออกเนาะ
ตอนลอก ครับตอนลอกกาว
นี่
มันนี่ครับใบ ก็ ยังมีใบ แข็ง
แข็งโป๊กเหรอพี่
นี่มันถึง60ไหม
ถึงอยู่ครับ
60ใช่ไหม
ใช่
แต่ข้างหน้าไม่น่าถึงเนาะ
ข้างหน้าไม่ถึง
40เนาะ
ครับ
เอาทำไมมันมาสองชั้นแบบนั้น
เสียครับ
ฮะ
มันเสีย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟิล์มทุกรุ่นมีสองชั้นแบบนี้หรอ
มันมีทั้งหมดกี่ชั้น5 ชั้น
บ่
ครับ มันจะมี
โอ้นี่คือมันหมดสภาพแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โดนแดดโดนอะไรมันหมดสภาพ
มันจะมีชั้น นอกสุดครับ แล้วชั้นที่สองก็จะเป็นชั้นกันร้อนชั้นที่สามเป็นชั้น
อืม
อันนี้ครับเม็ดสีอันนี้
อืม
ครับแล้วก็ชั้นที่สี่ข้างนอกก็จะเป็นกาว ชั้นที่ห้าก็เป็นไอแผ่นที่เราลอกออก ตอนจะแปะครับ
อืม อืม
ครับ
อ๋อ
5 ชั้น
กี่ปีมันหมดสภาพ ฟิล์มเขามีบอกไหมมีระบุไหม
มีครับ
ตอนนี้กี่ปี
7ปี 7ครับ
Black Carbon เนี่ย
ครับ 7 ปีครับ
7 ปี โอ้ อันนี้มัน5 ปีแล้วนี่ถือว่าหมดแล้วแหละ7
ครับ
ปีถ้าให้ดีก็ตัดก็ ปิดใหม่ครับไม่งั้นนี่เกะยากเลยเนาะ
ครับ
ถ้าตะเลิดนี่
ถ้าเลยอีกมันก็จะเป็น พอดึงเสร็จมันก็จะขาด
อืม
ร่วง
เออนี่ถ้าค่อยๆดึงมันก็ได้อยู่ดีนะ
ครับ มันก็ยังเป็นกาวอยู่ครับ
อ่า
ครับแต่อันนี้มันไม่ขาดเลย เป็นกาวหมด
ทางศูนย์เขาปิดเขาจะแกะนี่ออกเหมือนกันนี่
ส่วนมากถ้ารถใหม่จะสอดเลย
สอดเลยนี่
ใช่ แต่ถ้าเรา
นี่มันก็ปิดได้ลึกกันนะเนี่ยลึกไหมนี่ โอ้ถึงไหนนี่
ลึกอยู่ครับ มันก็สอดลงไปลึก
อ๋อนี่ไง
ครับน้อยนึง
อืม
นี่ครับถ้าสอดมันจะเป็นมันจะติดได้ไม่ลงทั้งหมด
อืม อ่า
ครับ ถ้ารถหลายปีไม่รื้อไอ้ตะกลาดมันจะร่วง
อ๋อ
ครับ มันจะมีสัก เนี่ย
อ๋อ
ครับ ถ้ารถหลายปีตอนนี้มันจะร่วง
อ่า
ต้องรื้อ ครับ
ตัวนี้คือ
กาวครับ
กาวใช่ไหม อันนี้แกะฟิล์มมาแล้วต้องทำความสะอาดกาวเอาออกให้หมด <coughs> เช็ดออเดอร์อ้วน อย่าให้มันหล่นไปในนี้ เฮ้ยทำไมมาชุดนี้ทำไมผอมลงอะ ฮะ ผอมลงหรือใหญ่ขึ้นนี่ ฮะ
เท่าเดิมเลยครับ
เฮ้ยวันนั้นเห็นคนผู้สาวไปไหน ฮะ ฮะ
ผู้สาวไหน
เฮ้ย อย่านะ
หาว่าไป
นี่หาว่าอีก เห็นคนผู้สาวมีรอยสักด้วย สักตรงขาน่ะฮะ ใครใคร ฮะ <laughs> เออธรรมดาได้นี่
พี่
พี่บอก
พี่มึงไม่ได้สัก
<laughs>
พี่มันจริงๆเลย แต่พี่น้องอีกแบบนึง
เออ เอาเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปครับ นี้ทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยวมาดูตัวติดกันแล้วกัน สวัสดีครับ